ทางด้านของมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อยกระดับให้ประชาชนได้รับการบริการด้านสาธารณสุขที่ดี ที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ตำบลดอนฉิมพลี อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร ประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ พร้อมกับคณะครับ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยแห่งนี้ เพื่อรับทราบถึงปัญหา รวมทั้งวางแผนเพื่อปรับให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และยกระดับการให้บริการประชาชน ตามยุทธศาสตร์ดีเก่ง สวย สง่างาม สมพระเกียรติ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธรซึ่งเป็นประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับก็ได้บอกว่าการตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยแห่งนี้ มีความโดดเด่นครับในเรื่องของทีมงานที่ดูแลชาวบ้านในพื้นที่ผ่านโครงการสามหมอ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้นำทั้งในระดับจังหวัดท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่รวมถึงทางโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายทั้งในระดับอำเภอและจังหวัดก็ทำให้มีความเป็นเลิศในการให้บริการประชาชนที่สามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานีอนามัยอื่นๆได้ สถานีอนามัยแห่งนี้นะครับ ทางจังหวัดฉะเชิงเทราได้ก่อสร้างเมื่อปี 2516 แล้วก็ตั้งอยู่บ้านคลอง6วาหมู่ที่ 2 ตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ในเขตการปกครองของอบต.ดอนฉิมพลีรับผิดชอบ 10 หมู่บ้านมีประชากรรวม 7,639 คนอาชีพหลักๆเนี่ยก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับรองลงมาเป็นอาชีพรับจ้างและค้าขายประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามที่นี่ก็จะมีความโดดเด่นด้านการดำรงชีวิตแบบไทยมุสลิมไทยจีนและไทยพุทธผสมผสานอยู่ร่วมกันในสังคมครับ โดยผู้มารับบริการส่วนใหญ่ก็จะป่วยเป็นโรคระบบย่อยอาหารรวมถึงโรคในช่องปากแล้วก็มีโรคระบบหายใจก็มีครับ